ทบทวนความจำกันเล็กน้อย ผมเป็นนักข่าวที่เมืองเล็กๆแถบตะวันตกของรัฐมาซาชูเซตส์ และผมได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆชวนหลอนในเมืองที่ผมอยู่ พวกคุณสามารถย้อนไปฟังเรื่องราวใน part เก่าๆได้ตามลิงก์ด้านบนได้เลยครับ ตลอดทั้งชีวิต ผมมีความผูกพันกับน้องหมามาตลอด เพราะผมเติบโตมาจากครอบครัวที่รักหมา เมื่อถึงวันที่ผมต้องออกมาทำงานและใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว ความคิดแรกที่เข้ามาในหัวของผมเลย นั่นคือ ผมต้องหาเพื่อนสี่ขามาอยู่ด้วย นั่นเลยทำให้ผมได้เจอกับร็อกโก้ น้องหมาที่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยที่อยู่บอสตัน ก่อนจะย้ายมาอยู่ด้วยกันที่เมืองของเราในปัจจุบัน และร็อกโก้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมอยากย้ายมาอยู่แถบชนบท สมัยที่เราอยู่อพาร์ตเมนต์ในเมืองใหญ่ ถนนหนทางข้างนอกไม่เหมาะที่จะพาหมาออกมาเดินเล่นเท่าไหร่ และการที่ได้ย้ายมาอยู่ในบ้านเขตชนบท ก็เป็นผลดีทั้งตัวผมเองและเจ้าร็อกโก้ ด้วยพื้นที่สนามหญ้ารอบบ้านที่กว้างขวาง และมีเส้นทางเงียบสงบให้ผมพาน้องไปเดินเล่นได้อย่างสบายใจ ที่ผมต้องยกเรื่องของร็อกโก้ขึ้นมา ยิ่งใครที่มีสัตว์เลี้ยงด้วยน่าจะเข้าใจผมดี ว่าน้องของเรามีความสำคัญกับชีวิตของเรามากขนาดไหน ถึงแม้บางที เจ้าพวกนี้จะทำตัวกวนประสาทเป็นบางครั้ง บางทีแมวที่คุณเลี้ยง จู่ๆก็จ้องเขม็งไปที่มุมห้องโล่งๆแบบไม่มีสาเหตุ หรือบางครั้ง หมาที่คุณเลี้ยงไว้ เห่าอะไรบางอย่างข้างนอกทั้งที่คุณมองไม่เห็นอะไร พอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ บางครั้ง น้องๆที่เราเลี้ยงไว้ก็สามารถทำให้เราขนลุกขนพองได้ และจะยิ่งน่ากลัวเป็นทวีคูณ ถ้าจู่ๆน้องที่เราเลี้ยงไว้หายตัวไป ขออนุญาตเล่าย้อนประวัติร็อกโก้อีกสักนิดนะครับ น้องเป็นหมาสายพันธุ์บอร์เดอร์คอลลี่ ลายขนสีขาวสลับดำ ร็อกโก้เป็นหมาที่แสนรู้สุดๆ และถูกฝึกมาอย่างดี ผมไปรับน้องมาจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ เพราะไม่มีใครรู้ว่าเจ้าของเก่าคือใคร แต่ผมคิดว่าเจ้าของเก่าน่าจะฝึกน้องมาดีทีเดียว ร็อกโก้เป็นหมาที่ friendly แทบจะไม่เคยดื้อ แถมยังติดผมมากๆ ขนาดเวลาผมพาไปเดินเล่นข้างนอก ร็อกโก้จะคอยเดินประกบผมตลอด และแทบไม่จำเป็นต้องใช้สายจูงด้วยซ้ำ อาจจะมีแวะไปดมนู่นดมนี่บ้าง ตามประสาหมา แต่ถ้าผมเรียกชื่อเมื่อไหร่ น้องจะวิ่งมาหาผมทันที ร็อกโก้เป็นหมาที่น่ารักที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ ที่ผมอธิบายเรื่องพวกนี้ เพราะอยากให้พวกคุณเข้าใจความรู้สึกของผม ลองคิดดูครับ ว่ามันจะแปลกขนาดไหน ถ้าจู่ๆหมาของเราไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่ง หรือไม่ก็หายตัวไปดื้อๆ เรื่องเกิดขึ้นตอนช่วงปลายเดือนกันยายน อากาศเริ่มเย็นลงกับเหล่าใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสี และด้วยบรรยากาศสุดชิลแบบนี้ ชาวเมืองส่วนใหญ่จะชอบใช้เวลาช่วงนี้ออกมาเดินเล่นรับลมเย็นสบาย ผมเองก็ชอบนะ แต่ของดไปเดินเล่นป่าทางเหนือของเมืองแค่ที่เดียว ด้วยเหตุผลที่เรารู้กัน ถึงอย่างนั้น เมืองของเราก็ยังมีอีกหลายสถานที่ที่น่าสนใจ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นพื้นที่ภายในป่า และยังมีอีกหลายเส้นทางสำรวจป่าที่ผมยังไม่เคยไป เพราะก่อนหน้านั้น ความสนใจของผมมัวแต่อยู่ที่ป่าทางเหนือ ช่วงเวลานั้น ผมกำลังจีบสาวคนหนึ่งที่ชื่ออลิส เธอเองก็เป็นอีกคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่เมืองแห่งนี้ไม่นานมาก ถ้าจำไม่ผิด เธอน่าจะย้ายมาจากรัฐโคโลราโด และเธอก็มีน้องหมาเหมือนกัน เป็นสายพันธุ์เล็กที่ชอบเห่าทั้งวี่ทั้งวัน แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ เพราะร็อกโก้ดูเหมือนจะชอบเพื่อนตัวเล็กของเรามากทีเดียว และเราสองคนก็แฮปปี้มากที่ได้เจอคนที่รักสัตว์เหมือนกัน และสามารถออกไปเที่ยวด้วยกันโดยพาน้องๆไปด้วยได้ ซึ่งเรามีโอกาสออกไปเที่ยวบ่อยทีเดียว อลิสชอบเที่ยวตามธรรมชาติ ชอบสำรวจสถานที่ใหม่ๆ และเราสองคนจะพาน้องสองตัวตามมาด้วยทุกครั้ง จนมาถึงวันหนึ่ง เรากำลังขับรถสำรวจพื้นที่รอบๆแบบไร้จุดหมาย เพื่อจะหาเส้นทางเดินป่าใหม่ที่พวกเรายังไม่เคยเดิน กับน้องหมาที่ถูกฝึกมาอย่างดีหนึ่งตัว และน้องหมาอีกหนึ่งตัวที่ยังเอ๋อๆอยู่ เราขับสุ่มเส้นทางกันมาเรื่อยๆ ตามเส้นถนนลูกรัง จนเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงครึ่ง ผมก็บอกไม่ถูกว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันแน่ รู้แค่ว่า ข้างหน้าเป็นถนนลูกรังยาวๆ กับไร่ข้าวโพดขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างทาง และยิ่งเป็นช่วงเดือนนี้ด้วย ต้นข้าวโพดเลยขึ้นหนาเป็นพิเศษ ยิ่งทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุกแปลกๆ แถมยังเป็นไร่ข้าวโพดที่ปลูกในพื้นที่ที่รายล้อมไปด้วยป่าอีก ระหว่างที่ผมกับอลิสกำลังคิดอยู่ว่า เราน่าจะหลงทาง และควรจะขับย้อนกลับไปทางเก่า รู้สึกตัวอีกที รถของเราก็ขับมาจนถึงสุดทางถนนลูกรัง ที่มีป่าอยู่ตรงหน้า และเส้นทางแคบๆสำหรับเดินเท้าเข้าป่า ด้วยความที่ขับรถต่อเนื่องมานานเป็นชั่วโมง ผมก็คิดว่าเราควรจะออกมาพักเดินเล่นยืดเส้นยืดสายสักหน่อย ผมมองดูรอบๆเพื่อจะเช็คว่ามีป้ายเตือนห้ามเข้าอยู่แถวนี้ไหม ซึ่งใช้เวลาไม่นาน ผมก็มั่นใจว่าไม่มีป้ายปักเตือน ถึงเมืองที่เราอยู่ คนส่วนใหญ่จะ friendly เป็นกันเอง โดยเฉพาะถ้าเห็นเรามีน้องหมาจูงมาด้วย พวกเขาจะยิ่งเอ็นดูเราเป็นพิเศษ แต่เพื่อความสบายใจ ผมก็อยากเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าเราไม่ได้บุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของใคร หลังจากลงจากรถ เราก็ปล่อยหมาออกมา และเหมือนอย่างทุกครั้ง ผมปล่อยให้ร็อกโก้เดินสำรวจพื้นที่รอบๆตามใจชอบ แต่ตรงข้ามกับอลิส เธอจะไม่กล้าปล่อยหมาของเธอให้ไปไหนตามใจชอบเอง โดยเฉพาะถ้ามาอยู่ในจุดที่ไม่เคยสำรวจมาก่อน อลิสจึงต้องถือสายจูงหมาของเธอไว้ตลอด และตอนนั้นเอง ผมก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ บรรยากาศป่ามันเงียบแปลกๆและทั้งที่ยังเป็นตอนกลางวัน แต่พอผมมองเข้าไปในป่า บรรยากาศด้านในกลับดูมืดอึมครึม เหมือนว่าแสงแดดส่องลงมาไม่ถึง เสียงพวกนกหรือแมลงก็ดังเบามากๆที่นี่มันเงียบ ถึงขนาดที่ว่าเราเผลอเหยียบกิ่งไม้แห้งนิดเดียว เสียงก็ดังก้องไปทั่วทั้งบริเวณแล้ว ตั้งแต่ที่ผมกับอลิสเดินเข้ามาในป่า เราแทบจะไม่คุยกัน อย่างมากสุด คือกระซิบคุยกันแค่นิดหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าเธอคิดอะไรอยู่ แต่ผมคิดว่าเธอเองก็น่าจะรู้สึกอึดอัดเหมือนกับผม และระหว่างที่เรากำลังเดินไปตามเส้นทางที่เงียบสนิท ผมสังเกตเห็นพฤติกรรมของร็อกโก้ที่ต่างจากเดิม ปกติน้องจะเดินดมสำรวจตรงนั้นตรงนี้ตลอด และเดินกลับมาให้ผมลูบหัวสัก 2-3 ที ก่อนจะออกไปเดินสำรวจพื้นที่รอบๆต่อ แต่ครั้งนี้ น้องกลับเดินพุ่งตรงไปแต่ทางข้างหน้า ตามองตรง กับหัวที่ก้มต่ำ ยิ่งเราเดินลึกเข้ามา ร็อกโก้ก็ดูจะจดจ่อกับเส้นทางข้างหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ จนบางจังหวะผมต้องวิ่งเหยาะๆถึงจะตามทัน พอผมหันไปมองข้างหลัง ผมเห็นหมาของอลิสก็มีอาการแปลกๆเหมือนกัน ผมลองเรียกชื่อร็อกโก้ น้องเดินไปข้างหน้าอีกสักพัก ก่อนจะหยุดเดินเพื่อให้ผมตามทัน พอผมจะเดินเข้าไปลูบหัว ร็อกโก้ก็ออกเดินต่อ กับหน้าที่ยังมองตรงไปข้างหน้า ผมหันหลังกลับไปมองที่อลิสอีกรอบ และเห็นหมาของอลิส เริ่มมีท่าทีไม่อยากเดินต่อ สายตาของมันจ้องแต่เส้นทางข้างหน้า แต่ยังโชคดีที่มันมีสายจูงอยู่ อลิสเลยใช้วิธีกระตุกสายจูงและตะโกนเร่งให้มันรีบเดินตามมา ผมพยายามเดินตามร็อกโก้ พร้อมกับเรียกชื่อไปด้วย ถึงผมจะชอบออกกำลังกายบ่อยๆ แต่ยังไงผมก็ยังสู้ความเร็วของหมาสี่ขาไม่ได้อยู่ดี ยิ่งเดินต่อ ผมก็เริ่มตามความเร็วของเจ้าร็อกโก้ไม่ทัน จนกระทั่ง ผมมองไม่เห็นร็อกโก้ แต่ผมยังวิ่งไปข้างหน้าจนมาถึงสุดทางเดิน และเจอกับปากทางเข้าถ้ำ หรืออาจจะเป็นเหมืองเก่า นี่เป็นสถานที่ที่ผมไม่เคยคิดอยากจะเข้าไป แต่พอลองเดินเข้าไปใกล้ ผมได้ยินเสียงคล้ายหมากำลังหายใจแรงๆ กับเสียงฝีเท้าที่ดังสะท้อนมาจากด้านใน ผมรีบล้วงมือลงไปในกระเป๋าสะพาย เพื่อจะหากระบอกไฟฉาย แต่พอล้วงหาไปสักพัก ผมก็เพิ่งจะนึกได้ ผมฝากไฟฉายไว้ที่กระเป๋าของอลิส และแสงสว่างเดียวที่ผมมีตอนนี้ คือแสงแฟลชของโทรศัพท์มือถือผม ถึงด้านหน้าทางเข้า จะมีป้ายที่เขียนด้วยลายมือตัวใหญ่ๆว่า ห้ามเข้า และถึงแม้ขนแขนของผมจะลุกชูชัน เพราะบรรยากาศที่วังเวงด้านใน แต่ผมตัดสินใจเปิดแฟลชมือถือ ก่อนจะรีบเดินเข้าไปภายในถ้ำ แน่นอนว่าแค่แสงจากมือถือคาดหวังอะไรไม่ได้มากนัก และผมมองเห็นด้านหน้าตัวเองน่าจะไม่ถึง19ด้วยซ้ำ แต่ทั้งตัวผมมีเท่านี้จริงๆ และจะรอนานกว่านี้ไม่ได้ สภาพภายในถ้ำ คุณน่าจะนึกภาพออกนะครับ ข้างในนี้มืดสนิท และผมสะดุดรางรถไฟเก่าบนพื้นหลายครั้งมาก ผมเริ่มมั่นใจแล้วว่าที่นี่น่าจะเคยเป็นเหมืองมาก่อนแน่นอน แต่เหมืองแบบไหนกัน มาตั้งอยู่กลางป่าลับแลแบบนี้ ผมคิดไม่ออกจริงๆ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่ผมควรสนใจตอนนี้ ยิ่งผมเดินลึกเข้ามา ผมก็ได้ยินเสียงร้องของหมาดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ผมเร่งสปีดเดินลึกเข้าไป และต้องคอยระวังไม่ให้ล้มหัวทิ่ม เพราะสะดุดรางรถไฟบนพื้น จนกระทั่ง ผมเริ่มมองเห็นแสงสว่างจุดเล็กๆ ภายในส่วนลึกของเหมือง กับเสียงร้องของหมาที่ดังชัดเจน ผมเข้าใจว่าแสงจากมือถือของผมน่าจะส่องไปสะท้อนกับดวงตาของร็อกโก้ ยิ่งผมเดินเข้าไปใกล้ ผมก็เริ่มมองเห็นร่างของร็อกโก้ที่เหมือนกำลังบาดเจ็บ นอนร้องครางอยู่บนพื้น สำหรับใครที่เลี้ยงหมา จะยิ่งรู้ดีว่าภาพแบบนี้มันบีบหัวใจคนเป็นเจ้าของขนาดไหน ผมจึงตัดสินใจรีบวิ่งเข้าไปหา โดยที่สายตายังต้องคอยก้มมองรางรถไฟและพวกก้อนหินไปด้วย และพอเงยหน้าเพื่อจะมองไปที่ร็อกโก้อีกรอบ ผมก็เจอกับสิ่งที่มันผิดปกติ ทั้งที่แสงแฟลชมือถือของผมไม่ได้ส่องไปที่ร็อกโก้แล้ว แต่ดวงตาสีเขียวของมันกลับยังส่องประกายออกมาจากความมืด และหน้าของมัน ไม่ได้ดูเหมือนกำลังบาดเจ็บอีกแล้ว ใบหน้าของร็อกโก้ฉีกยิ้ม เหมือนหมาทั่วไปที่กำลังอารมณ์ดี แต่รอยยิ้มนั่น มันดูกว้างจนไม่น่าจะเป็นไปได้ นี่มันผิดปกติเกินไปแล้ว ผมจึงรีบหยุดวิ่งทันที คิดแล้วยังขนลุกไม่หาย โชคดีมากที่ผมหยุดทัน เพราะพอผมก้มลงไปมองที่พื้น ปรากฏว่าผมหยุดอยู่ที่ขอบหลุมแบบฉิวเฉียด ถ้ากะจากสายตา ผมคิดว่าหลุมด้านล่างน่าจะมีความลึกไม่ต่ำกว่า10 เมตร ด้วยความตกใจและสับสน ผมรีบมองหาว่าร็อกโก้อยู่ไหน แต่ปรากฏว่า มันหายไปแล้ว แล้วผมก็เพิ่งฉุกคิดได้ ไม่มีทางที่ร็อกโก้จะอยู่ตรงหน้าผมได้ เว้นแต่ว่า มันจะลอยอยู่เหนือหลุมที่ลึกกว่า10 เมตร ขอโทษนะครับ ถ้าสิ่งที่ผมเล่ามันน่าจะคิดภาพตามยากนิดหนึ่ง ยอมรับว่าตอนนั้นผมตกใจมาก แต่ผมยังพยายามมองสำรวจรอบๆ และได้เห็นความผิดปกติอีกอย่างหนึ่งของเหมืองนี้ นอกจากรางรถไฟที่มาหยุดตรงปากหลุมพอดี ผมเห็นกำแพงภายในหลุมที่มีลักษณะเนียนเรียบ เหมือนกับก้อนหินบนชายหาด ผิดกับกำแพงตามทางเดินเข้าเหมืองที่มีสภาพขรุขระและมีหินงอกหินย้อยออกมา ถ้าผมร่วงตกลงไปในหลุมนี้ เท่ากับว่าผมไม่มีทางจะปีนขึ้นมาจากหลุมได้เองแน่นอน พอก้มลงไปดูใกล้ๆ ผมก็เห็นว่าตามกำแพงภายในหลุม มีอักษรแกะสลักที่ผมมองไม่ออกว่าคือภาษาอะไร อยู่ทั่วทั้งกำแพง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผมตกใจที่สุด พอส่องไฟมือถือลงไปภายในหลุมด้านล่าง แสงไฟของผม ก็ส่องไปเจอเข้ากับอะไรบางอย่าง มัน อธิบายได้ยากมาก แต่เท่าที่ผมเพ่งดู ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนรูปปั้นของเทพอะไรสักอย่าง ความสูงของมันน่าจะประมาณ3 เมตร รูปร่างคล้ายมนุษย์ สวมชุดคลุมสมัยโบราณ และหัวที่เหมือนกับกะโหลกกวาง ที่มีเขายื่นออกมาเต็มไปหมด ส่วนบริเวณพื้นหลุม มีทั้งเศษกิ่งไม้และเถาวัลย์และขนนกกับกองซากกระดูกเล็กๆเกลื่อนเต็มพื้นไปหมด แล้วตอนนั้นเอง ผมก็สังเกตเห็นก้อนแสงไฟขนาดเล็ก กำลังเคลื่อนไหวช้าๆวนเวียนไปมารอบๆรูปปั้น กับเสียงแผ่วๆ คล้ายกับเสียงนกหวีดที่ดังมาจากภายในพื้นหลุม ยิ่งแสงนั้นเคลื่อนที่มากเท่าไหร่ ก้อนแสงก็ยิ่งสว่างมากขึ้น แม้จะเป็นภาพที่ชวนให้รู้สึกขนลุก แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ให้ความรู้สึกสวยงามน่าหลงไหล ส่วนในหัวของผม ยังไม่สามารถคิดคำตอบได้ว่า เสียงหวีดนั้นคืออะไร หรือแสงนั้นมาจากไหนกันแน่ สายตาของผมยังจ้องไปที่ก้อนแสงที่กำลังลอยใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กับเสียงหวีดที่เริ่มดังชัดขึ้น แล้วจู่ๆร่างกายของผมก็ไม่สามารถขยับได้ ตาทั้งสองข้างยังจดจ้องไปที่แสงตรงหน้า กับเสียงหวีดที่ไพเราะเหมือนเสียงดนตรี เมื่อผสมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน ผมก็รู้สึกเคลิบเคลิ้มอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต ไม่ทันไร ผมรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างวิ่งมาอยู่ข้างๆผม พร้อมกับส่งเสียงเห่าดังลั่น ปรากฏว่าร็อกโก้ตัวจริงเสียงจริง วิ่งมาจากปากทางเข้าเหมืองและมาเห่าอยู่ข้างผม มันเห่าไปที่แสงไฟที่กำลังลอยใกล้เข้ามา เพียงแค่นี้ ผมก็หลุดจากภวังค์ และผมก็ไม่คิดอยากจะรอดูแสงไฟนั่นไปมากกว่านี้แล้ว พวกเรารีบวิ่งเผ่นออกมาจากเหมืองสุดชีวิต เสียงหวีด ยังคงดังไล่หลังเรามาติดๆ จากที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเสียงที่ไพเราะน่าฟัง แต่พอเราวิ่งหนีออกมา เสียงนั้น กลายเป็นเสียงที่ดังจนแสบแก้วหู และผมไม่คิดจะหันกลับไปมองอีกรอบแน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ เราต้องรีบออกจากเหมืองบ้าๆนี่ให้เร็วที่สุด พอวิ่งจนมาถึงด้านนอก ผมยังกลัวแสงนั่นจะตามเราออกมา แต่พอหันกลับไปมองด้านใน ปรากฏว่าแสงนั่น มันดับวูบไปทันทีที่ผมกับร็อกโก้วิ่งหนีออกมาจากเหมือง ส่วนอลิสกับหมาของเธอที่ยืนรอเราอยู่ที่หน้าปากทาง ผมไม่รอให้เธออ้าปากถามด้วยซ้ำ ผมรีบคว้ามือเธอและพาวิ่งกลับรถของเราทันที ระหว่างที่เรากำลังเร่งฝีเท้าย้อนกลับทางเดิม ผมพยายามอธิบายไปด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเหมือง แต่ผมก็เหนื่อยจนอธิบายไม่เป็นภาษา ส่วนอลิส เธอมาเล่าให้ผมฟังในตอนหลังว่า พอผมวิ่งหายเข้าไปในเหมือง เธอก็เห็นร็อกโก้เดินออกมาจากพุ่มไม้ไกลๆ และส่งเสียงคราง สลับกับเดินวนไปวนมาหน้าทางเข้า เหมือนว่ากำลังเรียกให้ผมออกมาจากเหมือง แล้วสักพัก ร็อกโก้ก็วิ่งพรวดเข้าไปด้านใน ก่อนที่สุดท้าย ทั้งผมและร็อกโก้จะวิ่งหน้าตั้งออกมาจากเหมือง พอเราวิ่งมาจนถึงรถของผม และพาหมาทั้งสองตัวขึ้นรถเรียบร้อย ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังก้องมาจากในป่า ตอนแรก ผมนึกว่าไอ้แสงนั่นตามเรามาถึงข้างนอก แต่พอเพ่งมองเข้าไปในป่าดีๆ ผมเจอว่า เสียงรอบนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติแต่อย่างใด แต่มันคือเสียงรถ ATV 2 คัน ที่กำลังขับเข้ามาทางพวกเรา และหนึ่งในคนที่ขับรถ ATV ถือปืนลูกซองอยู่ในมือ ส่วนอีกคนหนึ่ง กำลังชี้มือมาทางเรา พร้อมกับตะโกนโวยวายอะไรสักอย่างซึ่งผมจับใจความไม่ได้ ถ้ามาแบบนี้ คงไม่น่าจะมาชวนคุยดีๆแน่นอน ผมรีบเหยียบคันเร่งรถ และขับย้อนกลับไปตามเส้นทางถนนลูกรังอย่างเร็วที่สุดเท่าที่รถของผมจะทำได้ และพอผมมองไปทางกระจกมองหลัง ผมเห็นผู้ชายสองคนที่ขับรถ ATV หันปากกระบอกปืนเข้าไปในป่า และยิงอะไรบางอย่างที่ผมมองไม่เห็น ก่อนที่พวกเขาจะขับรถหายเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว หลายสัปดาห์ต่อมา ผมตัดสินใจกลับไปสำรวจป่าตรงนั้นอีกครั้ง โดยคราวนี้ ผมไม่ได้พาหมาหรืออลิสมาด้วย แต่ผมพกอาวุธคู่ใจมาแทน นั่นคือกล้องถ่ายภาพและเครื่องบันทึกเสียง กว่าจะหาทางกลับมาที่นี่ได้ ก็ต้องเสียเวลาขับรถวนหาอยู่หลายชั่วโมง พอมาถึง ปรากฏว่าทางเดินเข้าป่าถูกปิดตายทั้งหมด เพราะมีรั้วสร้างปิดล้อมไว้ และที่ยิ่งน่าตกใจกว่านั้น ผมเห็นกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ และกล้องกำลังหันมาทางรถของผม แถมที่พีคกว่านั้น เพียงแค่ผมก้าวเท้าลงมาจากรถ ผมก็ได้ยินเสียงรถ ATV ที่ดังมาจากไกลๆ ผมจึงไม่มีทางเลือก ต้องรีบกลับขึ้นรถ และเผ่นออกมาจากตรงนั้น สุดท้าย ผมก็ไม่สามารถกลับไปที่เหมืองพิศวงแห่งนั้นได้อีกเลย แต่ผมกล้าสาบาน ช่วงวินาทีก่อนที่ผมจะขับรถหนีออกมา ผมได้ยินเสียงหวีด คล้ายเสียงเพลง ดังแว่วมาจากในป่า